ทางแม้ว่าจะต้องผ่านขั้นตอนใช่ไหมครับของกรรมาธิการสุดท้ายบทสรุปจะเป็นอย่างไรการผลักดันเรื่องนี้เนี่ยมันจะเกิดขึ้นได้หรือไม่แต่มันก็มีความยากของเรื่องนี้อยู่เหมือนกันนะครับโดยเฉพาะท่าทีของรัฐบาลเพื่อไทยนี่แหละว่าสุดท้ายแล้วจะยังไงกันแน่เนี่ยนะครับคือท่าทีของเพื่อไทยตอนนี้เนี่ยก็ต้องรอดูว่าเอาด้วยกับเรื่องนี้หรือเปล่า
ฮะ นิรโทษกรรมนะ
ใช่ไม่ใช่แค่พรรคเพื่อไทยแต่ว่าเป็นพรรคร่วมรัฐบาลทุกพรรคด้วยเพราะว่าถ้าไปดูเนี่ยก็โอ้โหเป็นสายอนุรักษ์นิยมกันทั้งนั้น
คือถ้าจะให้ดัน112ไปเป็นนิรโทษด้วยเนี่ยเชื่อว่าอนุรักษ์นิยมเกือบทุกพรรคไม่เอา
ใช่ใช่แล้วจุดหักเหสำคัญคือการพ่วงฐานความผิดในมาตรา 112 เข้าไปอยู่ในแพ็คนิรโทษกรรมเนี่ยเดี๋ยวมันจะมีปัญหาตามมาหรือเปล่าเจอแรงต้านอีกหรือไม่อะครับ อีกหนึ่งส่วนก็คือแรงกดดันสำคัญกรณีอดีตนายกทักษิณชินวัตรนะครับคือเพื่อไทยย่อมไม่สามารถเดินหน้ากฎหมายนิรโทษกรรมที่พ่วงฐานความผิดมาตรา 112 เอาไว้ได้มันเชื่อมโยงกับคุณทักษิณอย่างไรเพราะอีกด้านหนึ่งเนี่ยคดี 112 มันก็คาอยู่อีกหนึ่งคดีในส่วนของคุณทักษิณไง
ครับ
เนี่ยครับอัยการนัดฟังคำสั่งฟ้องไม่ฟ้อง 29 พฤษภาคมนี้คือถ้าเกิดคดีไม่จบการเดินหน้ากฎหมายนิรโทษกรรมก็อาจจะกลายเป็นผลประโยชน์ทับซ้อนของพรรคเพราะอดีตนายกทักษิณเป็นผู้นำทางจิตวิญญาณแล้วก็แสดงท่าทีชัดเจนว่ามีอิทธิพลเหนือพรรคการเมืองเพื่อไทยครับ
ครับ
ขณะเดียวกันอีกด้านหนึ่งหากไม่เดินหน้ากฎหมายนิรโทษกรรมอ่ะก็เดี๋ยวจะถูกขยายความต่อเป็น2มาตรฐานโดยเฉพาะหากอดีตนายกทักษิณรอดคดี 112 หรือไม่รอดแต่ได้ประกันตัวอะไรแบบนี้มันก็จะเกิดคำถามตามมา เนี่ยครับขณะเดียวกันถ้าอดีตนายกโดนคดี 112 ก็จะถูกจับตาเรื่องการประกันตัวอีกใช่ไหม
คือโดนฟ้อง112แหละแต่คนจะดูว่าเอ๊ะคุณทักษิณจะได้รับการประกันตัวไหม
ใช่ว่ามันก็จะไปแบบดูความเคลื่อนไหวในกระบวนการยุติธรรมหลังจากนั้นอีกอะครับ
ครับ
ถ้าอดีตนายกไม่โดนคดี 112 ก็จะถูกตั้งคำถามอีกว่า2มาตรฐานหรือเปล่าแล้วไปเชื่อมโยงกับดงกับดิวอะไรแบบที่ผ่านมาหรือไม่อะครับ
โอ้อันนี้ชัด คือเคลื่อนไหวยากจริงๆเนี่ยเป็นจุดอ่อนไหวมากสำหรับเพื่อไทยนะว่าจะเอานิรโทษกรรมอย่างไรแล้วเรื่องคดี112ของคุณทักษิณจะเดินต่อไปยังไง
ขยับยาก
แล้วกลุ่มคนที่โดนอยู่ตอนนี้จับจ้องมากๆเลย ลำบากมากๆ
ใช่ <laughs> ก็เดี๋ยวรอดูกันนะครับความเคลื่อนไหวที่เกิดขึ้น